นามว่านารัฐะ ได้ทำบุญ แล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้เป็น ผู้มีปัญญาเลิศแล้วก็เป็นผู้ได้เรียกว่าเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า ก็ความปรารถนาของท่านก็มาสมเด็จสมหวังที่นี้นะครับแต่ว่าในสมัยก่อนท่านก็ได้ไปดูดนตรี แต่ก็วันใหม่ๆก็ให้ความสนใจแต่ว่าต่อมาก็เกิดความเบื่อหน่าย ก็ไปบวชในสำนักของอาจารย์สัญชัยสุดท้ายก็ไปบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าแล้วก็หลังจากบวชมาแล้วพระโมคคัลลานะ15 วัน8 วันได้สำเร็จอรหันต์ที่ถ้ำกาลศิลาส่วนพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอยู่ที่ถ้ำสุขลาขาตาที่เราจะขึ้นไปนั้น ใช่ใช่นั่นก็คือ15 วันนะครับหลังจากนั้นมาก็ วันนั่นก็คือวันมาฆบูชาที่ท่านมานะครับแล้วก็ พระสารีบุตรก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะ ให้ความสนใจแก่ครอบครัวครับ แม้แต่ท่านจะ เขาเรียกว่า นำน้องทั้ง6เนี่ยได้สำเร็จอรหันต์ทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายก็มาทำให้แม่ได้สำเร็จโสดาบันส่วนพ่อท่านก็จากไปก่อนแล้วนะครับดังนั้นแม่ก็ถือว่าเป็นผู้ดูแลแล้วก็พระสารีบุตรก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะนำพาให้ แล้วก็เป็นสาวกที่ดีที่จะให้ พุทธศาสนาได้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็การมีการสร้าง มหาลัยขึ้นมาก็เพื่อว่า จะให้พระสงฆ์ได้ศึกษาเล่าเรียนเรียนในที่นี้ก็คือเรียนแต่พระไตรปิฎกครับวิชาอื่นพวก ทั้งหมดเนี่ยครับมี แล้วก็ไม่ได้มีวิชาอื่นเข้ามานะครับแล้วก็พระถังซัมจั๋งก็เอาพระไตรปิฎกที่สมบูรณ์นะครับไปที่ ใส่หลังม้าขาวไปนะครับไปถึงประเทศจีนม้าตายก็จึงสร้างอนุสรณ์ดอนเจดีย์เป็นวัดม้าขาวครับแล้วก็ได้เก็บพระเขี้ยวแก้วของผู้ ฟันของพระเจ้ามีอยู่4ซี่ครับ1ก็คืออยู่ที่วัดม้าขาวครับ2ก็อยู่ที่วัดศรีลังกาที่ เมืองเคนดี้ครับ3ก็คืออยู่ที่ภพพญานาค4ก็คืออยู่ที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จากนั้นถ้าใครมีโอกาสได้ไปดาวดึงส์ก็ไป กราบที่ดาวดึงส์ได้ เอาไปขึ้นรถ โอ้มีทั่วไปแหละพื้นพญานาค ใช่พื้นบาดาล
ของพระโมคคัลลานะ
โน่นฝั่งโน่นฝั่งโน่น
ฝั่งนู้นเลย
ฝั่งโน่นครับไป